มาแล้วเรียบร้อย ทุกคนครับ ใครที่รอคอยงานคู่ พ่อฤทธิ์กับแม่พุตานวันนี้เกิดขึ้นแล้วฮะขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อยากให้เบลล่าทักทายแฟนๆ ทุกคนอย่างเป็นทางการฮะเมื่อกี้พี่โป๊ปทักทายแล้วเรียบร้อย
ค่ะก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาในวันนี้ค่ะ เติมเต็มความรู้สึกของเรานักแสดงมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยฮะ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนั่งก่อนดีกว่าเราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของพรหมลิขิตนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 19 แล้วเรียบร้อย
9 แล้วใช่ค่ะ
อีกไม่นานแล้วจะลาจอ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับทั้งสองคนครับ
ก็ อยากจะดูตอนต่อไปแล้วครับว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ
เพราะว่า เราแสดงเองเราก็จำไม่ได้แล้วว่าเล่นอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ย เราก็อยาก ดูในฐานะคนดูก็สนุกแล้วก็อยากติดตามว่าเออเรื่องราวจะเป็นไงความรักจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับเบลล่าฮะ
สำหรับเบลอะตอนแรกก่อน on air รู้สึกว่า 26 ตอนมันเยอะมากเลยนะ แล้วเราจะประคับประคองยังไงให้คนดูดูจนถึงตอนจบได้ เราก็กลัวว่าแบบเอ้ยจะมีช่วงที่มันจะแบบเบื่อไหมอะไรไหมแต่ปรากฏพอเราดูในฐานะคนดูอะเรารู้สึก สนุกแล้วก็
สนุก
รู้สึกใจหายเหมือนกันว่าใกล้จบแล้ว
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะแฟนๆของพวกคุณบอกแล้วว่าจบปุ๊บ rerun เลย
ทันทีเลยเหรอคะ
<laughs> พอจบตอนสุดท้ายปุ๊บ rerun ตอนหนึ่งขึ้นก่อนเลย
โอ้ค่ะ
แบบนี้
เร็วเร็วเร็วไป
เร็วไป <laughs> เร็วไปนิดนึงครั้งนี้เป็นพรหมลิขิตแล้วอยากรู้ว่ากลับมาถ่ายทำในรอบนี้มันใช้เวลานานขนาดไหน
ประมาณเท่าเดิมเนาะหนึ่งปี 8 เดือนน่าจะเท่าเดิม
นานเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าใช้จำนวนคิวเยอะกว่าด้วยความที่เป็นแฝดแล้วก็เล่นหลายคนมากอย่างเงี้ยค่ะก็ปาไป150คิว
อืม อืม
โอ้โห
คิวเยอะกว่าภาค
ใช่
บุพเพนี่เท่าไหร่ 108เหรอ
ภาคที่แล้ว 108ค่ะ 108ก็ว่าทุบสถิติแล้วแต่ว่าอันเนี้ยก็คือ150
ใช่ 150 ตั้งแต่
เยอะที่สุดในชีวิต
ในชีวิตแล้วก็ในช่องแล้วแหละไม่มีใครทำขนาดนี้แล้วแหละ
นี
150
่
ใช่150คิวไม่มีน่าจะไม่มีแล้วแหละ
ก็ต้องเป็นเราทำสถิติเอาไว้
ใช่เพราะปกติละคร100คิวนี่ก็ถือว่าเยอะเยอะมากแล้ว
เยอะค่ะ
ฮะ
แต่นี่150ก็ที่สุดแล้วล่ะครับ
สุดๆไปเลยถึงจะใช้คิวเยอะแต่ออกมาแล้วก็คือโอ้โหพออกพอใจเป็นที่พอใจของแฟนๆก็คือ
ครับ
โอเค
โอเ
โอเค
คุ้มค่าเหนื่อยของพวกเรา
ค คุ้มค่ะ
ครับ
ฮะคุ้มค่าเหนื่อยแล้วอยากรู้ว่าตั้งแต่บุพเพมาจนถึงพรหมลิขิตความยากความง่าย มันต่างกันยังไงบ้างฮะ
ก็ เบลว่าภาคนี้ยากกว่า
เออ
ด้วยความที่ตัวละครอย่างพุตานอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความซับซ้อนในตัวเองมันก็เลยจะเหมือนแบบเราต้องทำการบ้านเยอะขึ้นมากๆมันไม่ใช่แค่แบบเราเป็นพุตานอย่างเดียวเรายังมีแบบการะเกดของเก่าอยู่มันจะแบบ
อ่าฮะ
อ่า
แวบไปแวบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงตัวการะเกดคุณแม่ที่จะต้องมีพัฒนาการจะต้องแบบกลายมาเป็นแบบแม่คนซึ่งมันไกลตัวเรามากๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ
อือฮึ
ต้องใช้ความเชื่อเยอะแล้วก็แบบทำเขาเรียกว่าทำการบ้านค่อนข้างเยอะอะ
เพราะคุณหญิงการะเกดจ้องจะปิดปากคุณพี่ตลอด ใช่ไหมเล่าสิครับคุณมันเป็นยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราอะแต่งงานกันแล้วไงแล้วก็มีลูกกันหลายคนแล้วมันไม่มีอะไรต้องกักต้องแบบต้องเก๊กกันแล้วอะ
ไม่แล้วเวลาอยู่ในนั้นมันคือมันจริงๆมันอยู่กันสองคนจริงๆ
ฮะ
ใช่ไหมมันก็อยู่ในห้องกันสองคนแต่ว่าเวลาคนดูก็จะเหมือนว่า ทำไมลุกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงอ่ะอยู่สองคนบางทีเมียก็เริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็เข้าใจไหมใช่ไหมมันก็มีบ้างไงเข้าใจป่ะ
อ่า อันนี้พี่พูดถึงชีวิตจริงหรือละครพี่พูดถึงอะไร
อ่ะ บนโลกใบนี้มันก็ต้องมีผู้หญิงที่แบบเข้าหาผู้ชายก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือตอน
อ่า
<laughs> คือตอนถ่ายอะ
นี่ไงนี่ไงแบบนี้ไง
เออเออนะอ่ะ
นี่ไง
ได้ซีนนี้น่ารักจริงๆนะดูแล้วยิ้มแบบเออดูแล้วยิ้มไปตลอดเลย
ฮะ บอกแล้วคุณหญิงเขาจ้องจะปิดปาก
แกล้งเขาแกล้งเขา
นั่น ตอนเล่นกันเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมสนุกนะไม่รู้เบลเป็นยังไงเออ
ขำเยอะมากเลยอะค่ะเออ
เบลขำใช่ไหมอ๋อ
มันก็เหมือนเราไม่ได้ถ่ายกันมาแบบไม่ได้เจอกันในละครมาสักพักหนึ่งแล้วไงแล้วพอมันต้องมาเข้าฉากแบบเนี้ยมันก็เขินอยู่แล้วเป็นธรรมดาค่ะ
อันนี้คือรุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวกันเยอะหน่อยมีฉากให้แบบได้จิ้นกันแบบเยอะๆเลยรุ่นลูกบ้างรุ่นลูกก็จะมีฉากคู่กัน
ค่ะ
เยอะพอสมควรมีฉากขี่ม้า
เออ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นยังไงเบลล่า
เขินเหนียงออกเลย ข้าพี่บอกแค่นั้น เสียงขำดังมากนะคะ
ทำ เบลล่าเป็นคนที่ชินกับการขี่ม้าไหม
ไม่เลยค่ะกลัวค่ะ
กลัวม้าไหม ได้ยินข่าวมาว่าคุณกลัวม้า
ใช่ใช่ทั้งน้ำตาลทั้งเบลกลัวหมด
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนขี่ไงเขาจะซ้อนเราทั้งสองคนอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้
เขาจะกลัวกัน
control ไงคะเออแล้วเขาก็เลยจะชอบแกล้งเราเพราะว่าเรากลัว
อ๋ออ๋อ
แต่ฉากน้ำตาลนี่แกล้งจริงๆนะ คือแบบขำมากน้ำตาลกรี๊ดจริงๆแบบว่า <laughs> อย่างเงี้ยจะล่วงม้าเอาเกาะจริงๆเลยอะน้ำตาล
พี่รู้ไหมว่า พี่ดูสะใจมากนะ
จริง
ไม่บางซีนบาง
คุณ พี่ดูมีความสุขมากเลยนะที่พี่ได้พูดถึงการแกล้งเมื่อสักครู่นี้
คืออย่างเบลเขานั่งข้างหน้าเขาจะไม่ค่อยแต่เขาก็กลัวเขาบอกเขาก็กลัวอยู่แต่ว่า
อ่า
เราจะรู้สึกว่ามันมั่นคงอย่างเงี้ยแต่น้ำตาลจะอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะ จะเกาะเราอย่างเดียวม้ามันก็จะเด้งตูดอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
มันจะแบบโคตรสนุกอะตอนถ่ายมันมาก
โอ้
<laughs> ใช่
แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะว่าพี่โป๊ปขี่เก่งมาก
ได้ดีได้ดี ไม่ใช่ใช่ใช่ขี่ม้าเก่งจริงพี่ขี่เอาจริงๆพี่เป็นคนขี่ม้าเก่งจริง
คุยด้วย
คุยด้วย
ใช่
เป็นไงอ่ะที่เราไปนั่งกับเขาเป็นไง
คือ เป็นไงพี่ขี่เองตลอดถามได้เลยใช่ไหมไม่ได้คุยนะ
ก็ ใช่ใช่ก็เก่งจริงๆเขาฝึกมาไง
อ๋อ
ใช่ ในฉากที่แบบว่า
ไอเราก็กลัวหล่นไงเราก็แบบเออเราก็กลัว
ใช่เขาก็จะกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับก็ฟินฟินกันไปกับฉากขี่ม้าแล้วฉากฟันดาบล่ะนี่นุ้ยนั่งดูคือออกสองตอนเลยนะ สอนฟันดาบอ่ะขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างนี้ถนัดเลย
ดู ตั้งท่า
ตอนนี้ยังเป็นแบบคนนึงซ้ายคนนึงขวาอยู่เลยอะมืออะ
อ่าฉากนี้เป็นไงบ้างแฟนๆน่ารัก ยากไหมฮะฉากนี้
ยากมากค่ะสำหรับเบล เบลถนัดซ้ายพี่โป๊ปถนัดขวา
อ่า
ก็ เวลาถนัดถ้าขวากับขวาเวลาสอนมันก็จะสอนทางเดียวไง
ไปทางเดียวกัน
ฮะ
แล้วเราอะไม่รู้ว่าการสอนคนละทางอะมันแบบมันไม่ได้คือมัน
อืม
อ้าวก็คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาอย่างเงี้ยพอจับ มันเป็นอะไรที่ชอบตลกอ่ะ
มันก็คือจะมาแบบ ไอ้นี่กันเองอะ
อ่า
ค่ะ
เป็นจังหวะแบบซิทคอมอ่ะ
ไม่เราคือมันขำมากคือเราก็ถ่ายกันไปใช่ป่ะแล้วพี่โป๊ปก็คือมาเข้าแบบข้างหลังแล้วก็กำลังจะสอนแต่ว่าแบบพี่โป๊ปถนัดขวาเบลถนัดซ้ายแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้อะ
พอจับแล้วมัน ไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้มันขัด
มันขัดกันมันขืน
มัน
กัน
กัน
ขัดกัน
มันขัดกัน อันนี้มันไม่ใช่ในฉากนะ อันนี้มัน
อันนี้คือเกิดอะไรขึ้นฮะพี่โป๊ป
อันนี้มันเหมือนกับว่าแค่แกล้งแกล้งเบลเฉยๆ
อ่า
ใช่ก็คือแบบว่า จริงๆผู้กำกับก็ให้แบบเราเล่นกันเองอยากเล่นอะไรก็เล่นอะไรอย่างนี้
อืม
ก็คือชอบแกล้งเขาอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกในฉากอะประมาณนั้น
แล้วเราเป็นผู้ถูกแกล้งเป็นไงบ้าง
เราถูกแกล้งตลอดเลยเราก็เลยต้องแบบทำเอือมใส่เขาทำแบบไม่รับมุกใส่เขาอย่างนี้
อ่า นิ่งๆไปบ้าง
เออเป็นนิ่งๆเป็นแบบเล่นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ และเขาแกล้งทุกคนไหมเท่าที่คุยมาเมื่อกี้แต่ละคนน่ะ
โดนหมดเลยใช่ไหม
โดนหมดเลยเออ
ก็แกล้งหมดทุกคนแหละน้องๆที่แบบเข้าร่วมกับเราเพราะว่า ไม่รู้สิบางทีเห็นเด็กๆแล้วก็แบบอยากแกล้งเขาอะไรเงี้ยอยากแหย่เขาให้แบบสนุกสนานกันในกองอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
แล้วเรามีสิทธิ์เอาคืนเขาได้บ้างไหม
เป็นอย่างนั้น
มากมายค่ะ
ตลอดเบลเขา
หรอหรอ
แกล้งตลอดใช่
ใช่เบลก็ทำแต่ว่ามัน
เขาก็แบบบางทีก็แบบ หยิกบ้างบิดนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> แบบว่าบิดนมผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจิกอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็มีบ้าง
เออเหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงหยิกยังไงหยิกนมยังไงอะเบลล่า
ก็แบบว่า เฮ้ยขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ไม่ก็แบบแย่กันแหละพี่เบลก็แบบ
ไม่คือเขาอะแบบเหมือน
อย่างเงี้ย
ก่อกวนเรามากเลยแบบ เลยนะอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยก็มีแหย่คืนบ้างแต่ภาพมันไม่ได้ออกมาไง
ค่ะ เออภาพไม่ได้ออกมาแล้วก็ส่วนมาก
มันออกแต่เราไปแกล้งเขา
จะเป็นแบบแอบถ่ายคลิปเอาไว้เวลาทำอะไรที่ดูแบบ เออ น่าจดจำ
อืม
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
ฮะแต่สิ่งหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ที่จะเอาคืนพี่โป๊ปได้ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เอาคืนได้แน่นอนคือ
ค่ะ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
เออจริงไหมฮะพี่โป๊ป
อ๋อวันนั้นที่ฉากตุ๊กแกใช่ไหม
จริงไหมฮะ
ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีจริงไหมแต่ก็กลัวแล้วอ่ะคือเขาก็มาแหย่มาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเป็นตุ๊กแกจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อยากเห็นอาการพี่โป๊ปตอนเจอตุ๊กแกไหมฮะ ขอดูหน่อยครับ
โอ้ยยังถ่ายไปอีกเหรอเนี่ย
คุณหมอ เอาออกมาให้ดูดิ
กรี๊ดเลย
ตุ๊กแก
มันมีตุ๊กแกอยู่ในเนี้ยในตะกร้าเนี้ย เป็นคนกลัวตุ๊กแก
เป็นดาราเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะ
วางลงดิ
เฮ้ย
ไม่แล้วสรุปเป็นตุ๊กแกจริงเปล่าวะจำไม่ได้อะ
ชอบตรงที่กรี๊ด
อ๋อของ
มันคือของ
เลย
ปลอม
ปลอม
เพราะว่าเขาบอกว่า เออ รอนน่ะจับตุ๊กแกจริงในก่อนที่จะเข้าฉากเนี้ย เออเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเอาตุ๊กแกจริงมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้รู้แล้วถ้าเขาทำอะไรเรา
ว่า
เอาตุ๊กแก
จับตุ๊กแก
เราต้องพกตุ๊กแกเหรอคะ มันน่าจะยากเกินไปหรือเปล่า
ยากไปยากไปส่วนเบลล่าก็โอ้โหความสามารถคุณเสน่ห์ปลายจวักของคุณเขาบอกว่าฉากทำอาหารก็คือทำจริง
ยากไป ทำจริงค่ะ
หรอเล่าให้ฟังสิฮะเป็นยังไง
ใช่
ทำอะไรบ้างนะฮะ
มากมายมหาศาลจำไม่ได้นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
แต่ทำจริง
ทำจริงก็อะไรอ่ะต้มจับฉ่ายกะเพราไข่เจียว น้ำพริกกะปิปลาทูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปลาตะเพียนทอด
อ่า
พวกแบบฉาบอะไรพวกเนี้ยคือทำเองด้วยมือหมดเลยอ่ะแล้วเบลก็คือมีเรียนกับเออเขาจะมีเหมือนโค้ชมาให้อ่ะค่ะว่าเออต้องทำยังไงจับยังไงลำดับยังไงแล้วก็จะมีพี่ในกองที่จะคอยบอกตลอด
อืม
แล้วพอแบบ เออปรุงเข้าไปปุ๊บกลิ่นออกอย่างเงี้ยพวกตากล้องบอกจองนะกระทะนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ก็จะได้กินกันค่ะทีมงาน
แล้วพี่โป๊ปได้ชิมไหมฮะ
ชิมครับก็ไข่เจียวก็ได้ชิมจริงๆครับเราก็ทำเองก็อร่อยครับ เพราะว่าก็ ไข่เจียวมันก็ง่ายไงเบลก็เลยทำได้อยู่แล้วไง
เขาทำหลายอย่างมากนะพี่
ไอ้อย่างอื่นไม่ได้ชิมเลยไม่กล้า
แรงมาก
แรงมาก
ชอบที่อย่างอื่นไม่กล้าชิมนะแต่ไข่เจียวมั่นใจแน่ๆว่า
มั่นใจว่าอร่อย
ยังไงมันต้องออกมา
ต้องกินได้ต้องกินได้แน่ๆอะไรเงี้ยก็อร่อยจริงๆครับ
แน่ๆครับ